อืม
ลังคือหาปากปีนเลยพี่น้อง เอฟ ซี
อ่า
ไก่บันไดก็ตรงมาเด้
อืม
บ่มาบ่ได้โค้งสุดท้าย
ตาม ตาม
อืม
มาที่แรกหลวงพี่เพิ่นว่าฝัน
เออ
อืม
อืม
เพิ่นว่าให้ฝันก่อนมันเพราะว่าของเพิ่นเลขฝันอย่างเดียวของหลวงพี่
โอ
อ่าฝัน
้
ที่ว่าหกขาบ่
บ่เอ้ยงวดว่างัน
งวดที่ผ่านมา
อ่าที่ว่าเพิ่นมาบอก
ที่มันมาอันได้หกห้าสามหั่นล่ะ
หกขาสาม
เออนั่นล่ะ
ป้าด
สองมือหกห้าสาม
นั่น
ทั้งหมดทั้งงาน
ทั้งบนทั้งล่างตัว
บาทนี้ก่อนสิว่าก็เลยมาเสียหกก็เลยให้สี่ห้าหกตัวเดียว
อ่า
เออ
โอ้นี่แหละพี่น้อง
อ่ามาต่อกันเพิ่นล่ะ
ครับผมอันนี้ก็
นับกะ
เพราะว่า
ฝัน
เจ้า
โค้งสุดท้ายได้มาได้สี่หาหก
คือกัน
แมน
เป็นงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ
แมนงวดที่ผ่านมา
หมายว่าแตกทั้งบนทั้งล่างอีก
แต่คันผู้ใดซื้อแต่ตอนแรกก็มีคนถือก็ทั้งบนทั้งล่างเขาเจ้าเล่น
อืม
ครับครับผม
เล่น เออ
แต่ว่าหลวงพี่มาอยู่นี่พูดดีบ่
ดีเดี๋ยวดีครับเด้
ดีครับเลยบ่
เย็นพร้อมฝันดีพร้อม
โอ้
มาฝัน ฝันว่าเขาจะไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าให้ก่อเขาไปตะเขา
เฮ้
ก่อเขาไหมก่อ
ก็เขา
เออเขาจะดำหน้า
โอ
ไทยและไทยว่าโท่งใหญ่พอดีมันเย็น
้ เป็นท่มดิ
เป็นหน้าหน้าหวยหน้า
หน้าหัวหน้าท่ม
เออดำเขาจะเอาดำมาพี่
โอ้ก่อเขาไม่จะก่อยังไง
เออได้ความฝันแต่เสียงเรียกไว้แล้ว
หือ
เสียงไว้แล้วเลขกัน นี่จุดจุดธูปเราสวดมหาจักรพรรดิร้อยแปดละละพระโยมพระเจ้า
โอ้ อันเป็น
ครับ
เป็นเป็นไอ้หน้าสมัยก่อนนี่เป็นหน้าโบราณบ่
สิเป็นหน้า หน้าโบราณเลยแต่ว่าได้รถไถ
โอ้มีรถไถอยู่
เออคนกระเต็มถามมาดำหน้าเห็นนะ
โอ้ยุคเปลี่ยนยุคมาสมัยใหม่แล้ว
แต่ไม่ไม่อยู่แล้วคนกระดำหน้ามาดำหน้าเนี่ยนะเห็นว่าเลขเขาแล้วล่ะ
เอาลุก ครับหลวงพี่ให้ถามเนี่ยว่า ห่วยนี่มันติดต่อกับจากคำชะโนดบอกที่ยังไง
นี่เด่นไปลงไปเบิ้งแล้วนี่ว่ามันหอดอยู่นี่ลงไปนี่เป็นห่วยดิ
เป็นห่วยใหญ่ยังบ่ยาวบ่
ห่วยใหญ่ลงไปห่วยดินี่
โอ้
นี่เนี่ยมันแพกออกมาสิ
โอ้โอ้ครับผม
แพกห่วยของมันอ่า
คือคือ
วัดวัดติดน้ำนี่กัน
คือ คือปูคนมานี่คนมาน้ำหนักจริงๆ
อืม จักจะบลูคือกันนี่อาตมาลงไปทายอยู่ว่านนี่
เป็นปูขาวเป็นปูคำชะโนดเป็นปูพญานาค
จักบลูคือกันเด้อ
จะว่าน้ำล้อมรอบแล้วบ่หลวงปู่น้ำน้ำอ้อมวัดเลยบ่ขน้อย
เนี่ยอาตมาลงไปทายอยู่ว่านนี่
โอ้
ไปถ่ายรูปนี่
โอ้อุ้ยคือทางเปลี่ยนชั้น
นี่ นี่ลงไปนี่เลย
โอ้โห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 
พุทโธพุทโธพุทโธ
คุณอ่ะ อ่านอ่านอ่านไหม
นั่นน่ะเลื่อนละเบิ้ง
นี่นี่นี่ไหมนี่ไหม
นี่อาตมาลงไปทางท้ายเขื่อนแล้วว่าน
นี่ไหมนี่ไหมอันนี้พญานาคว่ะ
อืม
หมุนหมุนเคลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนเออ เห็นป่ะ
นี่เดียวสำคัญนี่เนี่ยเนี่ย
เลื่อนเลื่อนเลื่อนป่ะ
โอ
งามเลยเที่ยว้ ที่งามลงไป เป็นเขื่อน
อืม
นี่นี่แม่อาลาดที่นี่แม่เง่าอาลาด
นี่แหละนี่แหละตรงนี้มันที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นอ่างหม่องหม่อง
หลาดเก็บพี่น้อง
ครับผมอืม
เกี่ยว ยังมาที่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดปูซีเจโทกับยาวัทุมาขึ้นหม่องศาลนี่แหละ
ผมกำลังสิสั่งบ่ครับ
ที่สร้างเป็นน้องบัวยังนับไปเบิ้ง
โอ้คันมีโชคมีลาภมีศีรษะกันตรงนี้
เป็นน้องบัว
อืม
ที่สร้างขึ้นที่สร้างปูซีเจโทขึ้นสันเนาะในใจคิดดิ
ครับ
คิดจังซั่น
โอ้ ว่าอันเหาะกับอีซี่ครับผมเรื่องนี้เป็น
เออมองสัน
คนไทยไว้ให้เนาะครับว่าไทยไว้ให้
ต้องไปทายวัน
พระอาจารย์ที่เฮ็ดเป็นปูซิสุโธกลางน้ำบ่กันหน่อย
บอสิเฮ็ดเพิ่นขึ้นมาจากน้ำนี่มองหลังศาลนี่
อืมครับผม
ที่มองศาลที่ที่ฮั่นเป็นนี่แหละ
ครับครับผม
สิเฮ็ดโพธิโซกัญญาวัฒมาหลังในใจที่มีทางปั่นมาปั่น
ครับ อืม
ทางอย่างนี้นี่แหละ
โอ้
คิดว่า
กำลังกำลังเปิดโชค
กำลังติดต่อกับเพิ่นมีโศกเป็นลาภขึ้นมา
ครับ
นี่
กำลังสิสร้างเอาง่ายๆซะเถอะ
อันนี้ที่เฮ็ดสะพานย่างไปที่ทำถนนมัน
โอ
ครับ
สีเฮ็ด้แบบคล้ายๆแล้วคนทำถนน ในก็คิดนะนะ
สะพานยางขามเกาะไปเกาะไปฟัง
อ่าข้ามไปหาศาลนี่ละ
โอ้
เนี่ยย่างลงไปนี่
โอ้ศาลอยู่ฝั่งพุ่นคือยังโอ้ศาลอยู่นี่แต่ว่าเฮ็ดสะพานตรงนี้
นี่นี่นี่อยู่นี่เออนี่ ข้ามจากหอระฆังไปนี่
โอ
ไปแล้วเฮาเฮาจะปฐมมายัง
้ ครับผม
บัดนี้ไม่ขึ้นไม่เขานี่ปล่อยหรือเปล่า
เออเป็นธรรมชาติ
อ่าปล่อยเป็นธรรมศาสตร์แหละที่เป็นทางคือคำสนดมันจะงาม
อืมครับผม
เจ็ดสัน ในในในแผนการนะไปแล้วเทปูที่ที่โพขึ้น
อืม
กำลังสั่งพี่น้อง
ครับเนี่ย
เอฟซีเป็นกำลังบูรณะ
เดี๋ยวเบิ่งคันมันโชคลาภ
ครับ
งวดนี้ก็พอได้มีศรัทธาอยากมาซอยก็
เออ
มา
ครับ
ซอยกัน
เอาวันนี้สำหรับงวดนี้ฝันจังไดครับวันนี้
ทั้งสายนี่ มันมีคนมาดำหน้าซอยนี่ล่ะ
อื
ดำหน้าซอย
ม
ลายเดี๋ยวโอ้ฉันเขาก็งาม
อื
นี่ตะกอทองคาโตปะโอ้เดนกสิมาโนด
ม
รูปดำก็ดำรูปงามก็งามเดนก
เออ
อ่า
เขาก็ขึ้นเพราะตะวัน
เออ
เขียวอุ้มทุ่มเลย
เออ
โอ
โอ้โท
้
เออยังวายอยู่แต่ว่าเสียงเลขไว้ก็คือ
โอ้
จุดธูปสามดอกได้สิบเจ็ดทั้งสามดอก
โอ้ตัว
โอ้
เนี่ยจุดเนี่ยสวดมนต์ทั้งวัดนี่แหละ
อืม
สวดมหาจักรพรรดิร้อยแปดจบ
ครับผม
กับเงินล้านร้อยแปดจบ
โอ
เออ
บัน้ <laughs> มันว่าฝันเลยกับฝันได้ ว่าที่ไม่ได้เลขมันเลขฝันมันมีแต่คนมาดำหน้าเขาไว้ไว้คือไว้ที่นอกบัตรเนาะ
เออ
คนขอเลขกันได้
เออ
เออ
ก็เลยว่าเลขที่เสียงไว้นี่เขาแล้ว
เออ เข้าแล้ว
อืม
หนึ่งเจ็ดเนี่ยคิดว่าเนี่ยหนึ่งเจ็ดก็คักกันเลยกันหนึ่งเจ็ดมันโทษจังได้สามดอกก็ใช่จะได้หนึ่งเจ็ดเบิดเนาะ
ครับผม โอ้ได้แค่สองตัว
สองตัวตัวที่สามนี่เป็นคนยืนไปไปจุดอยู่หันเป็นคนยืนเด้
โอ้
อ่า
เออเป็นหนึ่งเจ็ดแล้วบัดนี้
อืม
มันที่เป็นเลขเจ็ดเลขหนึ่งแล้วบัดนี้คนยืนคือท้าวเวสสุวรรณที่เพิ่นยืนอยู่หัน
อืมครับผม
เออ
บ่เป็นตัวเลข
อืม
เอา บัดเยอะบัดเยอะนี่กัน
ทุก ทุกดอกเป็นที่กันเลย
เจ็ด เจ็ดหนึ่งบ่แต่แต่ว่าเจ็ดหนึ่งคือกันเบิดอีกซุ่มหนึ่งอีกตัวหนึ่งบ่เห็น
โอ
เห็นแต่หนึ่งเจ็ด
้
โอ
เท่านั้น
้
อืม
แล้วจังหวัดที่เจ็ดจังได๋สินี่คือจะเอาศูนย์ใส่ดินเด้
เอาอย่างใส่เด้อ
ศูนย์ใช่ดิ
เอาศูนย์หนึ่งเจ็ดดิบ่เอ้า
อื
ศูนย์
ม
หนึ่ง
เอาศูนย์หนึ่งเจ็ดลด
อืม
มันมีเลขเด้
อ่า
ไปจุดอยู่หันก็ได้หนึ่งเจ็ดที่เก่าเจ็ดหนึ่งเก่าไหมห่วย้
โอ
จะได้นอกบาทเจ้าจะได้นอกบาทสิดอก
โอ้คือสามตัวนี่คิดว่าขั้นอยากได้สามตัวเอาศูนย์เลย
เออ เอาศูนย์ใส่รถพรบ่มีเด้ตัวหนึ่ง
ครับผมแต่ว่าขั้นสองตัวนี่หนึ่งเจ็ดตัวเดียว
หนึ่งเจ็ดตัวเดียวโคโลเลย
โอ้
เอาเพราะว่าเป็นจังสันดิ
ครับ
เชียงเลขตัวนี้เด้
ครับ
อืม
อ่า
บอกคือคือวันเล่ากับแม่นกับอาจารย์
เล่ากับแม่นอยู่
อืม
ได้บ้าเบิดหนึ่งสี่เห็นก็ได้อยู่สี่หนึ่งเขาก็ถือหลายอยู่
ครับ
ให้สี่เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนี่แหละแล้วเราก็ตัดเหรียญอืม
คือห้า ผมคือว่าคือห้าหาไรมันจะเกิดหาศูนย์หา
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วมาศูนย์ห้า
ครับ
ศูนย์ห้ากับยูทูบมาบ้านไทยพอดีมื้อนั้นกันเพิ่นก็ได้ศูนย์ห้าทำกันพอดีเอามันคือมันคำเรียกเล่าอาตมาเนาะมาดิศูนย์
ครับ
เมื่อออกย่ำแรงพอดี
ห้า เออ
ปวดโทษ
ถือกัน เออก็ปล่อยศูนย์ห้าไปก็เข้าศูนย์ห้าอีกศูนย์ศูนย์ห้าหกแปดบ่
อืม ตามตึงอยู่สิ ครับ
อ๋อโฟนมานี่ก็เพิ่นกับเขาทั้งบนทั้งล่างหกแปดพร้อมศูนย์ห้าพร้อม
ครับ อ่าสำหรับเมื่อเล็กออกนี่มีมีมีหวยเล่าพร้อม
เออ อืมเพิ่น
ไว้ จำทั้งไทยทั้งลาวได้เหรอมือ
เออ
เออเออ
มือมือนี่
ครับ
นั่นล่ะเนี่ยล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเพิ่นไปเพิ่นสิไปเนี่ย
อื ม
นี่ก็แม่นเด้อแม่นครับ
ครับ
โอ้ครับผม
ศูนย์หาโดเดียวบ่ต้องกลับล่างพวกบอกมื้อนั่น
เออ
มันคักแท้เลยดอก
โอ้ครับผม
เออล่างเดี๋ยวเข้าไปพี่เฮา
เออ
แต่ว่าอันนี้อันนี้
อู้ ถ้าแม่นถ้าแม่นออกมาเนี่ยพี่น้องหึ่งห้าฝาปิดเลยดิ
เออเลขง่ายแล้วก็เลขเล่าต่อเลย
ครับผม
อืม
เพราะว่าเลขหางเดียวเนาะ
อ่าให้ให้ซื้อน้ำกันเลยไงกับเหล้าซื้อควบรวดเข้าไป
ครับผม
ครับ
เออเพราะหนกมันเดียวกัน
แม่นครับแม่น
แม่นครับผม
อืม เอาจังสันรถดีกว่าเฮาบ่ต้องเจาะเออเฮาบ่ต้องเจาะจงว่า
ขึ้นอยู่กับความมักชอบครับพี่
ที่มา
นั่น
หลวงปู่เสียงแล้วก็คือมีคนมาดำหน้าซอย
แม่น
พี่น้อง เอฟ ซี พี่หลวงปู่เพิ่นนี่ให้ให้ญาติโยมไปแล้วก็คือหนึ่งเจ็ดตัวเดียว
หนึ่งเจ็ดตัวเดียวบนแต่ว่าสิให้ล่างน้ำล่างนี่สิให้เลขฟันหาสามมันละหกหาสามมันละสิ
ครับลายไม่ตัวเดียวครับอาจารย์ ล่างห้าสามพี่น้อง
สิให้หาสามตัวเดียว
ครับ
คือเพราะว่ามันบ่ทันออกหาสาม
ครับ
โอ้หาสามตัวเดียว
หาสามล่างเลย
ล่างห้าสาม
เม็ดเดียวเลยข้างล่าง
ครับ
ข้างเทิงนี่ให้หนึ่งเจ็ดแล้วต่อไป
อืม
เพราะว่าบางหันมันหกหาสามหาสามให้หรอกมันออกหก
อืม
ครับ
สามแล้ว
แม่น
เสี่ยวเสี่ยวจังซี่ต่อไป
เอ อ
พวกฉันแตกมาในห้าห้าเลยนี่นี่เลขหน่อยๆตัวได้นี่มันบ่
ว้ายว่าแล้วอืมแม่น
บนหนึ่งเจ็ดล่างหาสาม
ครับ
ได้สั่งเลยทันทีเลยนี่พี่น้อง เอฟ ซี
อ๋อ
อืม
อ่ะฝากไว้เป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
เออ
เอาตัวข้ามหมานจากลบพี่แขกกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
เออ
งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หนึ่งกันยา
ครับ
วันจันทร์เนี่ยละวันจันทร์
เพิ่นก็ ย้ำอยู่ว่า
มือเฮือนี่แหละเนาะครับเนาะ
อ่าวันจันทร์เนี่ยละรถอ่ะ
ตำไทยแล้วอย่าลืมไปดวงมาใส่ตำลาวน้ำได้พี่น้องแล้วด้วย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นส้มต่อส้มต่อ
กำลังห้า
เดี๋ยวเตปี้นั่นอันนั้น
ครับผม
ตำเล่าให้เขาบนล่างเมื่อนั้นเป็นมาก
ครับ
โอ้
สุขสุขมันมันครับ
เออ
เอฟ ซี ครับผม
ส่งมานำด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเจอกันใหม่กับรูปแบบแนวทางหนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจากหลวงพี่แขกฝากไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ